Washtrading กลการปั่นราคาและปริมาณสินทรัพย์สำหรับในวงการคริปโตเคอเรนซีก็มี Wash Trading เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะดันให้ปริมาณเหรียญมันดูสูงกว่าความเป็นจริง อย่างที่เคยเกิดขึ้นในหลาย ๆ exchange ก่อนหน้านี้ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายต้องเข้ามาควบคุมดูแลนะคะ และเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ยจะรู้เท่าทันกลการปั่นนี้อย่างไร จะมีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง ติดตามเรื่องราวนี้ได้กับพัฒน์ ภาณุนันท์ใน 7 Minute Bizview สรุปความรู้ธุรกิจใน 7 นาทีค่ะ Wash Trading ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ จริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นกับหลายๆสินทรัพย์นะ ยกตัวอย่างเช่นหุ้น คนที่เล่นหุ้นอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะรู้จักคำว่า Wash Trading นะคะ นั่นก็คือการปั่นปริมาณหุ้น ซื้อขายกันเองภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ก็ดันทำให้ราคาหุ้นนั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปค่ะ โดยมักจะดำเนินการนะคะ โดยผู้ค้าหรือว่านายหน้าที่สมรู้ร่วมคิดกัน หรือบางทีก็ดำเนินการโดยนักลงทุนที่ทำหน้าที่เป็นทางผู้ค้าและก็ผู้ขายหลักทรัพย์ ในสหรัฐ Wash Trading เป็นเรื่องผิดกฎหมายมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1936 โดยสหรัฐได้ออกพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าโภคภัณฑ์ เนื่องจากตลาดต้องการการกำกับดูแล ไม่เช่นนั้นจะมีคนบิดเบือนราคา เช่นเดียวกับการลงทุนในตลาดเงินนะคะ ก็ต้องมีการควบคุมเช่นกันค่ะแต่สำหรับโลกของคริปโตรวมถึง NFT สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องใหม่พอสมควร ก็ยังไม่มีกฎหมายมาควบคุมจริงจังนะคะ ก็อาจจะทำให้ Wash Trading เนี่ยเกิดขึ้นได้ง่าย และก็เป็นเรื่องที่ทำกันได้โดยทั่วๆไป ในปี 2019 ข้อมูลจาก Bitwise Report ส่งรายงานไปยังสำนักงานกลต.ของสหรัฐในเดือนมีนาคมค่ะ บอกว่าปริมาณการซื้อขายที่แท้จริงของตลาดโดยรวมเนี่ยมีประมาณ 4.5% หรือมีแค่ 10 exchange เท่านั้นที่รายงานตัวเลขปริมาณการซื้อขายที่แท้จริง แต่กว่า 95% ของปริมาณการซื้อขายเหรียญบนเว็บเทรด Bitcoin เนี่ยมีการบิดเบือน เมื่อรายงานนี้เปิดเผยต่อสาธารณะ ก็ทำให้ผู้ลงทุนตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น กลวิธีในการสร้าง Wash Trading เนี่ยก็มีหลากหลายวิธีเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างเคสจริงๆที่เคยเกิดขึ้นในต่างประเทศกันค่ะ กับกรณีของเว็บเทรดชื่อดังระดับโลกนะคะ อย่าง Coinbase Coinbase เคยถูกคณะกรรมการกำกับการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าตรวจสอบพบความผิดปกติของการซื้อขายเหรียญดิจิทัล โดย Coinbase โดนเรื่องเขียนบอทเพื่อใช้จับคู่คำสั่งซื้อขายหลักทรัพย์ของตัวเองทำให้ปริมาณธุรกรรมเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และก็ยังมีกิจกรรมที่ผิดกฎหมายของพนักงานในบริษัทที่ระบุตัวตนไม่ได้ วางออเดอร์จับคู่ซื้อขายปั่นราคาเหรียญให้สูงขึ้นทำให้ปริมาณการซื้อขายนั้นไม่เป็นจริง สุดท้าย Coinbase โดนจ่ายค่าปรับกว่า 200 ล้านบาท หรือจะเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายคริปโต CoinSquare ของแคนาดา ก็ถูกคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ กล่าวหาว่าปลอมปริมาณการซื้อขาย 840,000 คำสั่ง หรือราวๆ 90% ของปริมาณการซื้อขายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง โดยพนักงานใน CoinSquare ได้จับคู่การซื้อขายเหรียญเพื่อปั่นปริมาณค่ะ และยังเขียนโค้ดทำ Wash Trading อีกด้วย นอกจากนี้ยังพบว่ามีอีกหลาย Exchange เลยนะคะที่พยายามจะพัฒนาอัลกอริทึมเพื่อสร้าง Wash Trading หลีกเลี่ยงการตรวจจับ วิธีการนี้กระจายไปทั่วตลาดและสร้างความสับสน ความคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับปริมาณของเหรียญที่แท้จริง ส่วนทางด้านของสินทรัพย์ Digital Art หรือว่า NFT เนี่ยก็เกิด Wash Trading เหมือนกันนะคะ อย่างช่วงต้นปี 2022 นี้เนี่ยก็มีกรณีที่เกิดขึ้นกับ Marketplace ใหม่อย่าง LooksRare ค่ะ เปิดตัวมาเนี่ยก็มีปริมาณการซื้อขายที่สูงกว่าเจ้าใหญ่อย่าง OpenSea มากถึง 2 เท่า งาน NFT ที่ซื้อขายกันเนี่ยมีนับร้อยรายการเลยนะคะ ราคาอยู่ที่หลักล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ที่น่าสังเกตก็คือยอดขาย NFT เฉพาะเดือนมกราคม มูลค่าเนี่ยรวมกว่า 1.3 พันล้านดอลลาร์จำนวนเงินมหาศาลนี้ดูจะผิดปกตินะคะ เพราะว่ามาจากกระเป๋า wallet เพียงแค่ 2-3 ใบที่ทำธุรกรรมบน LooksRare นอกจากนี้ LooksRare ก็ยังมีการตั้งรางวัลนะคะ โดยให้เหรียญโทเค็น Looks ค่ะในแพลตฟอร์มของตัวเองนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเทรด ยิ่งเข้ามาเทรดเยอะเท่าไหร่ก็จะได้เหรียญรางวัล Looks มากขึ้นเท่านั้นนะคะ โดยการให้รางวัลลักษณะนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นดาบสองคมอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทำให้ปริมาณการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันสูงมากขึ้น นี่ก็อาจจะเข้าข่ายเป็น Wash Trading เหมือนกัน และอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับ Exchange ประเทศไทยล่าสุดเลยกรณี Bitkub และ Satang ถูกกลต.สั่งปรับเงินไปบริษัทละ 24 ล้านบาท และลงโทษผู้บริหารกรณีที่ 2 Exchange นี้มีส่วนในการสร้างปริมาณเทียมสินทรัพย์ดิจิทัล หรือว่าปั่น Volume Trade crypto นั่นเอง ซึ่งการกระทำความผิดดังกล่าวย้อนไปในปี 2019 พบการจับคู่ซื้อขายกันเองในบัญชีซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีของกระดานเทรดทั้งสองแห่งทำให้ต้องรับบทลงโทษทางแพ่ง Wash Trading ในหลาย ๆ กรณีนะคะ บางทีก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเข้าข่ายผิดจริงหรือเปล่า มันเหมาะสมไหมนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็ไม่มีกฎหมายที่ระบุรายละเอียดอย่างชัดเจนเกี่ยวกับความผิดต่างๆค่ะ ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยบริษัท Exchange นะคะก็พยายามที่จะหาทางปั่นปริมาณสินทรัพย์ของตัวเอง เพื่อที่จะเอื้อประโยชน์เอื้อกำไรให้แก่บริษัทนะคะทำให้สุดท้ายแล้วผลเสียเนี่ยมันก็ไปตกอยู่ที่นักลงทุนนั่นเองค่ะ เชื่อถือข้อมูลที่บิดเบือนไปสุดท้ายก็อาจจะสูญเงินได้ ดังนั้นการป้องกัน Wash Trading อย่างแรกเลยเนี่ยก็ต้องเพิ่มการกำกับดูแลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นจริงเป็นจังค่ะ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะยังมีช่องโหว่ทางกฎระเบียบ ดังนั้นก็ควรจะเพิ่มน้ำหนักการกำกับดูแล และก็ต้องอัปเดตให้เท่าทันด้วย ควรจะมีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารหรือว่าเคสการหลอกลวงต่างๆ น่าจะช่วยให้ชุมชนได้เรียนรู้สร้างความระแวดระวังภัยได้มากขึ้น part ต่อมาก็คือแนวทางการป้องกันสำหรับตัวนักลงทุนเองค่ะ คือไม่ควรจะไปหลงเชื่อการลงทุนที่มีมูลค่าหรือว่าปริมาณการเทรดที่สูงเวอร์เกินจริง ยกตัวอย่างเหรียญใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาด เหรียญโปรเจกต์เล็กดูไม่น่าเชื่อถือ ไม่ทราบที่มาที่ไปแน่ชัด ไม่มีการแนบประวัติราคาหรือปริมาณ แต่ volume การซื้อขายและราคามันพุ่งสูงอย่างรวดเร็วเกินไป ตรงนี้ก็ต้องระวัง โดยสรุปแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนเหรียญคริปโตใดๆก็ตามเนี่ยก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลให้รอบด้านรอบคอบให้ดีก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติเหรียญ ประวัติปริมาณ ธุรกรรม มูลค่าอะไรต่างๆของมันนะคะ แล้วก็ควบคู่ไปกับการวางแผนการลงทุนของตัวเองให้ดีค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอนะคะ อัปเดตให้เท่าทัน เพื่อที่เราจะได้เติบโตเรียนรู้นะคะ แล้วก็ลงทุนในตลาดนี้ไปได้อย่างยั่งยืน พร้อมกับลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
TODAYBizview ความรู้ธุรกิจเพื่อวันนี้